ไดมันไม่ดี สตาร์ทไม่ติดเลย เนี่ยไดไดร้อนๆอ่ะอาการมันจะออกเนี่ย แต่สตาร์ทตอนเช้าทิ้งไว้ถ้าจอดทิ้งไว้แล้วมาสตาร์ทตอนเช้าตึ้งเดียวติดเลยนะ นี่อ่ะ ไม่ติดต๊อกต๊อกต๊อกอยู่ เอ่อตัว automatic มันทำงานอยู่ครับแต่ไดไม่ยอมหมุนนะครับ แต่ถ้าทิ้งไว้ตอนเช้าตอนเช้าสตาร์ทปึ้มเลยนะครับถ้าร้อนๆแล้วรู้เรื่องเลยนะครับถ้าดับเครื่อง ไดสตาร์ทผมได้ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็เท่าที่ผมวิเคราะห์ก็ใช่เลยนะครับ ดูเอานะครับ ไม่นะครับ ผม ลองพยายามสตาร์ทสตาร์ทจนควันขึ้นพูดง่ายๆนะครับ สตาร์ทจนควันขึ้นก็มีแต่สนิมนะครับ ก็ยังว่าแหละลูกค้าบอกว่าเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับเคยเปลี่ยนมือสองมา มาแล้วก็ผมก็ ไม่รู้อธิบายให้ลูกค้ายังไงก็มีวิธีเดียวเดี๋ยวผมถอดซ่อมดูให้นะครับ นี่ดูเอาหัวทุ่น มีแต่สนิมหัวทุ่นเนี้ยจริงๆแล้วมันจะ จริงแล้วมันจะเป็นเอ่อทองแดงนะครับทองแดงเงาๆเลยนะเนี่ย สนิมทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ มันต้องเป็นทองแดงเงาๆเนี่ยสนิมหมดแล้วนะครับ พูดง่ายๆเหมือนเหมือนไดมันแช่น้ำไว้ครับ อยู่ไว้นานแล้วก็ลูกค้าก็มาเอามาใช้อย่างเงี้ยครับ ดู ถ่าน ไหม้แล้ว เนี่ยสตาร์ทแตะแตะอยากจะหมุนก็ไม่หมุนครับเอาจนไหม้เลยทุ่นไอ้หมด ถ่านเนี้ยไหม้เลย อาจจะฟื้นเดี๋ยวต้อง ขัดทำความสะอาดให้ดีๆเดี๋ยวค่อยประกอบคืนได้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวขัดให้ดีเลยหัวทุ่นนี่ก็ขัดให้ดี เดี๋ยวล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ ทาจระบีใหม่ พวกเนี้ยหัว อาจจะต้องทาจระบีใหม่พวกนี้ก็ต้องขัดนั่งขัดใหม่นะครับ พวกนี้ด้วยมีแต่สนิมทั้งนั้นเลย แต่ตัวไอตัวโตโตเมติกเนี้ยไม่เสียครับทำงานตลอดแตะแตะตลอดนะ แต่ไดมันไม่พยายาม ไดมันไม่ยอมหมุนแต่ตัวมันโตเมติกเนี้ยใช้ได้ ไม่มีแต่สนิมนะครับพูดง่ายๆว่าสนิมมันกินนั่นเองนะครับเนี่ย ทุ่นเนี่ย สนิมมันกินไงมันเลยไม่มีแรงร้อนๆแล้วปัญหาเกิดให้เห็นเลยครับ เย็นๆจะตาร์ทติดทีเดียวนะครับตึมเดียวตึมเดียวนะครับถ้าร้อนๆขับไปร้อนๆแล้วก็มาดับเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับ ต้องรอให้มันเย็น ไดสตาร์ทหลังจากที่ ประกอบเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ไปลองขับเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้มันร้อนเหมือนเดิมแล้วลองมาสตาร์ท สตาร์ทติดทีเดียวครับ นี่แหละเหตุผลหนึ่งที่ ไดสตาร์ทสกปรกนะครับไดสตาร์ทปกสกปรก พวกทุ่นต่างๆสกปรก หรือถ่านใกล้หมดก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับสตาร์ทจน ไหม้